ก็ถ้าใครจะซื้อ POCO F หก Series เนี่ย POCO F หก นะครับก็จะมีขายที่ออนไลน์เท่านั้นนะ ก็มี สอง ช่องทางนะครับ หลักๆเนี่ยจะเป็น Shopee กับ Lazada นะครับนี่เข้ามาดูที่ Shopee นะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดได้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม เวลา หนึ่งทุ่มนะครับ Lazada ก็มีลงไว้แล้วครับแต่ไม่ขึ้นเวลานะ ก็น่าจะเวลาเดียวกันนี่แหละ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครจะซื้อนะ เป็นร้าน Official ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมก็คิดว่าน่าจะสั่งร้านนี้แหละ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมเนื้อหาในคลิปกัน คลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่อง POCO F หก Series ที่จะเปิดตัวในบ้านเราเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีงานเปิดตัวก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าวางขายจริงในบ้านเราเนี่ยวันเดียวกับวันเปิดตัวเลยไหมนะวันเปิดตัวนะครับ เป็นงานเปิดตัวที่ดูไบนะ วันที่ ยี่สิบสาม เดือน ห้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เวลาตามนี้เลยนะครับทุกคน นี่เลื่อนลงมาดูข้างล่างครับ ก็จะเห็นว่ามี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ที่จะมาเปิดตัวในปีนี้นะ ก็จะมี เอฟ หก แล้วก็ POCO เอฟ หก Pro นะครับ ส่วนสเปคเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกัน ตัวแรกนะครับ จะเป็น POCO เอฟ หก นะครับ rebrand มาจาก Redmi Turbo สาม นะครับ ซีรีส์ตัวนี้นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่จาก Redmi นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวที่จีนไปเลยนะครับ ก็เรียกว่า Redmi Turbo สาม นะครับ ผมเข้ามาอยู่ที่เว็บไซต์ของจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันดีกว่านะครับ ซึ่งสเปคหลักๆเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ อาจจะต่างด้วยเรื่องของปริมาณแบตหลักๆเนี่ยคือเหมือนกันแทบทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะนี่ครับเราก็มาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ แปด เอส Gen สาม เป็น ซี พี ยู ตัวใหม่เลยนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมา ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ใน Realme จี ที Neo หก iQOO ซี เก้า Turbo แล้วก็ตัว Redmi Turbo สาม นะครับ ก็หลักๆเนี่ยน่าจะมีอยู่ สาม รุ่นเป็นคู่แข่งที่ดีเลยนะครับ ก็คะแนน AnTuTu นะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คะแนนนะ สี่ นาโนเมตรนะครับ แรม สิบหก บวกหนึ่ง เทราไบต์นะครับ สูงสุดที่มีให้เลย แต่เข้าบ้านเราเนี่ยก็น่าจะเป็นแรม สิบสอง รอม สองห้าหก หรือไม่ก็อัด ห้าหนึ่งสอง มาเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็น HyperOS นะครับที่มีมาให้นะลื่นไหลมากๆนะครับ ก็เป็นประสิทธิภาพของ เอ ไอ นะครับ การ render การควบคุม เอ ไอ นะครับ มีมาให้เยอะเลยนะ เอ ไอ เนี่ย แล้วก็นี่ครับ ระบบ Ice Cooling ที่ Xiaomi พัฒนาขึ้นเอง เป็นระบบระบายความร้อนนะครับ ที่จะใส่มาในตัว POCO เอฟ หก นะ สีน้ำแข็งไทเทเนียมนะครับ สีบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็น อ่ามีสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็สีทองนะ น่าจะเป็นสีเดียวกับตัวนี้แหละ หน้าจอนะครับ ดี ไซ พี สาม ความสว่างสูงสุด สองพันสี่ร้อย nit รองรับ Dolby Vision รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น นะครับ ต่อมานะครับ นี่ตัวกล้องเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับ จาก Sony นะ ดี ที อาร์ หกร้อย นะครับ ตัวนี้ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีรูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ ก็กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านนะครับ กล้องหน้ามีมาให้ ยี่สิบ ล้านเลยนะครับทุกคน แล้วก็กล้องหลังเนี่ยมีกันสั่น โอ ไอ เอส บวก อี ไอ เอส มาให้ด้วย แล้วก็มี Ultra Wide แปด ล้านนะครับ แล้วก็น่าจะมี macro มาอีกไหมหรือไม่มีนะทุกคน น่าจะไม่มี macro นะครับตัวนี้ นี่ครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์นะครับ ระยะเวลาการใช้งานนะครับ ชาร์จไวขึ้นนะทุกคนอันนี้ครับ มีทนน้ำทนฝุ่นนะครับ ไอ พี หกสิบสี่ ด้วย ดีมากๆนะครับ ตัวใหม่นะครับ คุณภาพแข็งแรง คุณภาพเพชรเลยนะ แข็งเหมือนกับเพชรเลยนะครับ ก็มี สี่จี ห้าจี รองรับปกติเลย ตัวนี้หลักๆเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้เป็น แฮร์รี่พอตเตอร์นะ ดูดิ โคตรสวย ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ POCO เอฟ หก Pro ที่จะมาก็เป็นตัว Redmi เค เจ็ดสิบ ปกตินะครับ ไม่ใช่ เค เจ็ดสิบ Pro นะตัวนี้ ตัวนี้นะครับ Redmi เค เจ็ดสิบ เนี่ย จะเป็น Snapdragon แปด Gen สอง ซึ่ง แปด Gen สอง เนี่ย มันแรงกว่า แปด เอส Gen สาม อีกนะครับ ก็แรงห่างกันไม่มากนะ หลังจากที่ผมได้ test ไปนะครับ เรื่องของ ซี พี ยู นะครับ ก็ Snapdragon แปด รุ่นที่ สอง นะครับ ก็คือ แปด Gen สอง นี่ครับ คะแนน AnTuTu นะครับ ก็หนึ่งล้านเจ็ดแสนคะแนนนะตัวนี้ สี่นาโนเมตรเหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นนวัตกรรมนะครับที่ทำให้การระบายความร้อนดีขึ้นนะ นี่เหมือนจะขนาดใหญ่กว่าตัว Redmi Turbo สาม อีกนะครับ HyperOS เหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะเป็นตัว Engine ตัวใหม่นะครับที่เขาใช้นะ หน้าจอ High End สอง เค นะครับของ Xiaomi เลยตัวนี้ เป็นหน้าจอความละเอียด สอง เค นะครับ หน้าจอ ซี แปด เป็น Redmi X ที ซี แอล นะครับ ความสว่างสูงสุดเนี่ย สี่พัน nit เลยนะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้จอนี่ดีมากๆนะครับ นี่ สิบสอง บิตด้วยนะครับ ดูดิ โอ้โห สเปคแบบดีมากนะครับ ดู พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming นะครับ สามพันแปดร้อยสี่สิบ อันนี้ก็มีสีให้เลือกนะครับ สองสี สีขาวแล้วก็สีดำ วันนี้เป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับ นี่เราต้องมาดูตรงนี้นะ มันเป็นเซ็นเซอร์ของ POCO เอฟ หก Pro นะครับ ก็คือ Light Fusion แปดร้อย นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide มี macro มาให้นะ แบตเตอรี่นะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ก็ได้ชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะครับ เต็มภายใน สิบแปด นาทีนะ ก็ตรงนี้นะครับ เป็นชิปการชาร์จนะครับ รองรับ Hi-Res Audio แล้วก็ Hi-Res แบบ Wireless Dolby Atmos ก็มีนะ หลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคของ POCO เอฟ หก Pro rebrand มาจาก Redmi เค เจ็ดสิบ ตัวนี้นะ ก็มาดูทางด้านของ POCO Global กันบ้างนะครับ ก็ POCO Global เนี่ยที่ประกาศไว้นะครับ ก็เป็นการอบอกงานเปิดตัวนะครับ ว่าจะเปิดตัว สอง รุ่นที่เป็น flagship นะครับ Snapdragon แปด เอส Gen สาม นะ อันนี้สำหรับ POCO เอฟ หก นะ กล้องนี่น่าจะดีเลยนะครับทุกคนก็นี้ชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะ ตามนี้เลยนะครับ งานเปิดตัว ต่อมานะครับ เรามาดูที่ POCO Global นะครับ เข้ามาเราจะเจออันแรกเลยนะทุกคน อันนี้คือ POCO เอฟ หก Pro นะครับ คาดว่าจะเปิดตัวใน Global เนี่ย น่าจะมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ ก็คือแรมสิบหก รอมหนึ่งเทราไบต์นะ ซึ่งเรามาดูตัวราคาของ Redmi เค เจ็ดสิบ เนี่ย คิดว่าราคาเนี่ยน่าจะเพิ่มไปสักเล็กน้อยนะครับหนึ่งเทนะครับ อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะผมจะแปลงค่าเงินนะครับ ก็ราคา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับเข้าบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าน่าจะขายสัก หมื่นเก้าพัน สองหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะเท่าตัว POCO เอฟ สี่ จี ที เลยนะครับ อันนี้นะครับจากการคาดการณ์นะก็น่าจะแบบราคาประมาณนั้น ก็ถ้าใครอยากซื้อ POCO เอฟ หก Series เนี่ย แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ด้านล่างใต้คลิปเลย ซึ่ง POCO เนี่ยจะมีขายแค่ออนไลน์เท่านั้นนะครับ อย่าง Shopee นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีลงไว้ให้แล้วนะ นี่เป็นราคาแบบนี้เลยนะครับ ตัวหนึ่งนะ เปิดขึ้นมานะครับ เราจะเจอกับ POCO เอฟ หก Series มีสีให้เลือกนะครับ สอง สี อันนี้น่าจะเป็นความจุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่เริ่มขายตอนวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มน่าจะขายเลยนะครับ เนี่ยคือเปิดตัวปุ๊บขายหนึ่งทุ่มเลยนะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเนี่ยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว POCO เอฟ หก ใน Shopee นะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ Lazada นะครับทุกคนเพิ่มขึ้นมา สอง ตัวนะครับ เข้าไปดูกันว่าเป็นอะไร เข้ามานะครับ เราจะเจอกับปึ๊บปึ๊บเป็นราคาที่ตั้งไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีสีให้เลือก สาม สีนะครับ มีความจุอันเดียว น่าจะเป็นตัวโปรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็น A A A ก็เป็น B นะครับ ก็มีความจุเดียวเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการพูดถึงเรื่อง POCO เอฟ หก ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะซื้อมารีวิวให้ได้รับชมกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครอยากกดเนี่ยก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านไว้ให้นะครับ ไปแล้ว